ว่าด้วยเรื่องอาหารเย็นนะคะ ไอมีส้มตำนะคะ วันนี้ส้มตำใส่มะกอกด้วยนะ ทุกคนเห็นมะกอกไหมนะ มะกอกซ่อนอยู่ แล้วก็อันนี้เป็นซุปหางวัวค่ะ ไอทำเป็นต้มแซ่บเลยนะคะทำเป็นต้มแซ่บหางวัวไอก็เอามาหั่นเรียบร้อยนะคะ ส่วนพี่ขุนกินทาโก้ค่ะ ทาโก้ที่เหลือจากหลายวันแล้วนะคะ กินไม่หมดก็วันนี้พี่ขุนต้องเอามาจัดการนะคะ มันต้องกินกับ ครีมเปรี้ยวด้วยนะ
Eller hur?
<laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นานแล้ว
Det
Det var länge sedan.
Ja, det är det.
Det var länge sedan att vi äter tillsammans. Eller hur? นานมากแล้วนะคะ ที่ไอกับพี่ขุนน่ะ ไม่ได้มากินข้าวให้พี่ๆน้องๆ ให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ <laughs> ตามวิถีชีวิตที่เคยเล่าให้ฟังก็ไออะเลิกงานค่ำนะคะ พี่ขุนเขาก็จะส่วนใหญ่แล้วแกก็จะกินข้าวคนเดียวเลยนะคะตอนค่ำวันนี้ไอหยุด1วันนะคะ แค่1วัน ไอก็กิจวัตรประจำวันนะคะ ก่อนไปทำงานไอก็ทำกับข้าวไว้ค่ะทำกับข้าวไว้นะคะทำห่อใส่กล่องไปทำงานด้วย แล้วก็ทำไว้เผื่อพี่ขุนด้วยนะคะ พี่ขุนเขาก็อยู่บ้านเนาะนั่นแหละค่ะกลับมาตอนเย็นไหนก็เลิกค่ำนะทำอะไรกินแบบด่วนๆนะคะ ส้มตำเนี่ยกินมา4วันติดแล้วนะคะ เพราะว่าไอเคยแบบซื้อมะละกอมาแล้วกิน2ครั้งอย่างเงี้ย แล้วมะละกอเหลือ ก็ไม่ได้กินไม่มีเวลากินมะละกอมันก็จะขมก็ได้ทิ้งอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยพยายามที่จะขยันนะคะ กระดูกหางวัวนะคะ ไอไม่อยากแทะ มันติดฟันก็เลยต้องเลาะๆออก อร่อยนะ พี่ขุนชิมเนาะ Du har ätit också den här.
Ja, väldigt gott var det.
พี่ขุนกินซุปหางวัวตอนเที่ยง
Så, taco med kniv och gaffel.
Smaklig måltid, älskling.
Tack detsamma.
ต้มแซ่บนัวมาก ทุกคน ดีงาม อ๋อ
Ja, det var jag letade efter. Tack.
Nästan slut igen, men det håller.
Mm.
ส้มตำอร่อยอร่อย ทุกคน ส้มตำนัวมากเลย ใส่พริกกะเหรี่ยง ใส่มะกอก พี่ขุนชิมไหมอะ <laughs> ล้อเล่น Jag har glömt vilken tid börjar jag imorgon?
Nej, jag har inte kollat.
Mm. Kanske pappa? มีคนโทรหาพี่ขุน
Mm. Var det Anders? Mm. Ja. Fredag på detta nummer som kommer.
Vem då?
Vasilios.
Mhm. มากินต่อทุกคน Var bor han då? Stockholm eller?
Nej, Motala. Ligger utanför Linköping kan man säga.
Hur lång Linköping till Stockholm då?
2 timmar.
Aha.
Nej, vänta lite. Vilken stad vi var i somras?
Jönköping.
Jönköping.
Mm. Fortsätter man på E6, eller E4 menar jag. Norrut en timme så kommer man till Linköping.
Där finns Jönköping. Norrköping.
Mm.
Linköping.
Ja.
Och vad är mer? Falköping. Nej, det vet jag.
Nej, det ligger inte där riktigt.
Är det allt?
Det finns många Köping i Sverige. Det finns Söderköping och det finns Lidköping med D, med D.
Ja, Lidköping.
Där Jennys mamma bor.
เผ็ด อิ่มไหมอ่ะ
Det är gott.
อิ่มไหม Blir du mätt för det?
Ja, det kommer jag bli.
น้ำมูก Vad sa du?
What's that?
พี่ขุนถามว่าอันนี้คืออะไร
Är det kärna?
Detta är kärna av Thai oliv.
Mm.
อ๋อ มะกอกของประเทศเรา เม็ดใหญ่เท่ากำปั้นเนาะ Det var nyttigt.
Mm.
Jag tror den här kanske var vin oliv.
Har du öppnat din present?
Nej.
Ska du inte visa den för dina fans?
Mm. Kanske det. ทิวลิปรอบนี้สวยมากทุกคน ดอกนี้เหี่ยว เขาลดราคาอีกแล้วค่ะ เหลือช่อละ 19 โครน ช่อหนึ่งจะมี 9 ดอกเนาะ มันจะเป็นพันธุ์ที่แบบว่ามีกลีบซ้อนๆกันนะคะ โอ้ย คราวนี้ไอทำงานนะเมื่อวานเนี่ยก็โทรบอกพี่ขุนว่าให้เข้าไปซื้อก่อนที่มันจะหมด พี่ขุนก็บอกว่าจะไปซื้อตอนที่ไปรับไอก่อนที่ไอจะเลิกงานเนาะไอเลิกงาน 5 โมงครึ่งเมื่อวานวันอาทิตย์ ไอก็เลยต้องเอาดอกไม้ไปซ่อนไว้สองกำแล้วในที่สุดประมาณ 5 โมงเย็นนะคะดอกไม้หมดเลย ไอก็อู้โชคดีที่เราแบบซ่อนไว้สองกำประมาณ5 โมง 5 โมง 5 นาที พี่ขุนเดินตามหาไอที่ ในบูติกในร้านที่ขายดอกไม้ ไอกำลังทำงานอยู่งกงกงกนางก็เดินเข้ามาบอก โอ้ยขยันจังเลยนะ ลูกค้าก็เดินสวนไปสวนมาเขาก็งงว่าใครมาแซวแบบพนักงานขายไอก็ลุกขึ้นอ้าวไอก็ทัก Hej Anders Jag pratade om igår. ไอก็ไม่กล้าพูดว่า สวัสดีที่รักอะไรอย่างเงี้ยไอก็บอกว่า Hej Anders sa jag först.
I butiken menar du?
Ja, jag säger hej Anders. Men sen pratade jag med dig, då sa jag älskling sen. แล้วไอก็พูดกับแกแต่ไอก็ใช้คำว่า älskling ก็คือที่รักในคำพูดของไออะค่ะ คนที่เดินผ่านไปผ่านมาเขาก็พอจะเดาได้แหละว่าคนเนี้ยเป็นแฟนกันกับไออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่มีความเขินไงตอนแรกที่แบบคือลูกค้าก็เยอะมากอยู่ดีเดินเข้ามาแซวไงไอ้ก็แบบว่าเขินนิดๆแต่ไอ้ก็ไม่กล้าพูดที่รักหรือ darling อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ว่า เราทำงานอยู่เนาะอยู่ในชุดพนักงานเราก็แบบ นั่นแหละค่ะ แต่เราก็ไม่คือไอ้อะไม่รู้นะว่า ถ้าสมมติว่าเป็นคนสวีเดนน่ะเขากำลังขายของอยู่เขากำลังทำงานอยู่แล้วสามีเขามาหาที่ร้านน่ะเขาจะเข้าไปกอดกันไหมหรืออะไรอย่างเงี้ย Tror du att man bör göra det att man hälsar på varandra som er make på arbetsplats men att man kramar?
Ah, kanske inte är så lämpligt.
Mm?
Det beror på vad det är för företag, va?
Ja, men
Är det stort företag så kanske man inte gör det, nej.
Nej, jag tror inte man ska göra.
Nej.
ไอคิดว่ามัน ถ้ามันเป็นพื้นที่ที่เป็นส่วนของออฟฟิศหรืออะไรเงี้ย เราแสดงความสัมพันธ์กันได้ อย่างเช่นการกอดอย่างเงี้ยค่ะทุกคน แต่อันเนี้ยมันเป็นพื้นที่การขายอ่ะ มันไม่ควรจะแสดงความสัมพันธ์กันใกล้ชิดเกินไป เช่นการกอดอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือ คุยกันทักทายกันได้ อย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่รู้นะ ไอไม่รู้นะ อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของไอนะคะ ไอเผ็ดแล้วทุกคน มีแต่แนวแซ่บๆจ้ะ แบบใครไม่เคยกินซุปหางวัว มันอร่อยมากจริงๆนะ มันไอตุ๋นแบบ2 ชั่วโมงครึ่งอะ เกือบ3 ชั่วโมงทุกคน นิ่มมากเลยเนื้อนะ มันก็จะแทรกมันนะคะ ตรงหางมันก็จะเป็นแบบเป็นเนื้อเป็นเอ็นเป็นมันติดกัน คือมันมีความแบบความอร่อยอะ เดี๋ยวอาจจะขออนุญาตไปก่อน <laughs> เดี๋ยวคลิปมันจะยาวมากเกินไปทุกคน เนาะ คิดถึงทุกๆคนนะคะ ถ้ามีเวลาแบบเนี้ยนะคะวันหยุดได้มีเวลา กินข้าวด้วยกันนะคะ ก็อยากทำคลิป ส่งให้พี่ๆน้องๆดู
Sorry.
ขนมปังพี่ขุน อันนี้ทำรอบสอง
Du får gärna ta.
พี่ขุนทำรอบสองแล้วนะคะอันนี้ ตัวนี้คือแกแช่ช่องแข็งไว้แล้วก็ เอาออกมากิน
Varsågod.
Nej. <laughs> Okej, jag tänkte jag ska avsluta videoklipp nu.
Okej, okej.
ขอบคุณมากๆนะคะ ทุกคนที่ผ่านเข้ามารับชมแล้วก็ขอบคุณทุกๆความคิดถึงทุกๆความห่วงใยทุกๆกำลังใจจ้ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ.